กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ ตักสิลาสารคามครับพี่น้องสวนข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง พามาเบิ่งข่างามๆครับพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ อันดับแรกก็คือผมสิบอกเบอร์โทรซะก่อนนะครับพี่น้องบอกเบอร์โทรให้กับพี่กับน้องซะก่อนถ้าพี่น้องสนใจ อยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่งามๆไปปลูกนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อครับพี่น้อง 0630244651 ครับ 0630244651 ครับ จัดส่งให้กับพี่กับน้องทั่วประเทศนะครับเด้อ ทั่วราชอาณาจักรครับพี่น้อง บรรจุใส่กล่องแยกเป็นหลุมปลูกให้แล้วเด้อครับคัดเป็นหลุมปลูกให้แล้ว หลุมปลูกก็คือ30หลุมปลูกครับ1กล่องเก็บปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางก็ 1,000 บาทต่อ1กล่อง30หลุมครับบ่บวกเพิ่มครับพี่น้อง ปันพี่ปันน้องแบ่งปันให้กับพี่กับน้อง ครับก็สวนนี่แหละครับสวนงามๆที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับเป็นสวนใหม่สวนเปิดใหม่ครับพี่น้องสวนนี่ก็สิมีอยู่280กอครับพี่น้อง280กอใหม่ๆครับ อายุได้ปีหนึ่งปีหนึ่งเดือนพอดีครับพี่น้อง13เดือนนั่นแหละครับอายุ13เดือน อันนี้คือสวนพันธุ์ข่าโดยเฉพาะจำแนกแจกจ่ายให้กับพี่กับน้องครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ ใบนี่บ่ต้องห่วงครับบ่พื้นใบนี่นอกับงามครับมีแต่นอใหญ่ๆอวบๆครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง พูดละครับ นอแต่ละนอนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพูดละครับ พูดละครับนอ ใหญ่ๆอวบๆ ครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่เนาะครับพี่น้องก็ผมเข้าใจว่าก็ยังบ่ทันได้หลายยังบ่ทันได้ทั่วถึงหลายดอกครับ ที่ผมส่งไปนี่ก็คือส่งเป็นบางหม่องบางบ่อนครับแต่ละจังหวัดมันก็มีจักหมู่บ้านล่ะครับพี่น้อง แต่ละอำเภอมีจักหมู่บ้านครับพี่น้องแต่ละว่าจังหวัดนี่ก็ได้ครับมันก็ บางคนก็อยากได้ไปปลูกอยู่แต่ว่าเพิ่นหั้งบ่ทันได้สั่งจังซี่แหละครับ เป็นข่าที่ต้องการหลายในตลาดเนาะครับพี่น้องก็คือข่าเกษตรแดงใหญ่นี่แหละครับ เป็นพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงใหญ่คือเน้นกินหน่อเด้ครับพี่น้องสิบ่เน้นกินหัว บ่คือข่าพวกข่าตาแดงบ่คือข่าเหลืองบ่คือข่าอย่างอื่นครับข่านี่ก็คือเน้นกินหน่อหน่อก็คือสิเน้นกินก็คือสิมากิน เป็นผักครับพี่น้องลวกกินกับป่นกับแจ่วหรือว่าใส่ต้มใส่แกงนี่ก็ได้นะครับสิปอกคือว่าข่านี่สิบ่มีเยื่อข้างใน สิบ่มีเยื่อข้างในครับ สิรสชาติสิบ่ออกเผ็ดครับสิบ่เผ็ดบ่หื้นว่าใส่ง่ายภาษาอีสานก็คือว่ามันสิบ่หื้นครับ ปลูกง่ายเด้อครับข่าเกษตรแดงใหญ่คือว่าให้การปลูกก็คือระหว่างระยะห่างอย่างต่ำก็คือ1เมตรครับพี่น้อง ให้ความห่างให้ระยะพื้นที่ของเขา กว้างเมตรยาวเมตรนั่นแหละครับพี่น้องถ้ามีพื้นที่หลายๆจังซี่ก็ เอาเมตรครึ่งยิ่งดีเด้อครับพี่น้องแต่ว่าอย่างต่ำอีหลีก็คือ1เมตรครับความห่างของข่านี่ครับคือว่าคันเฮาให้ระยะห่างยิ่งห่างยิ่งแตกหน่อก่อใหญ่ ใหญ่ไวนะครับพี่น้องถ้าสมมุติว่าเฮาสิปลูกกินหน่อสับหน่อขายจังซี่ครับให้ห่างๆจักหน่อยครับพี่น้องอันนี้ก็ในสวนนี่คือระยะห่างก็คือ120เซนติเมตรครับพี่น้อง120เซนติเมตรครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ถ้าความ ถ้าเต็มที่แล้วก็คือความสูงก็บ่ต่ำกว่า2เมตร บ่ต่ำกว่า2เมตรนะครับพี่น้อง2เมตรก็บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ2เมตรนี่ครับความสูงเด้นี่ครับ ถ้าเฮามีปุ๋ยปลูกไปแล้วคันมันมีถ้าเฮามีขี้งัวขี้ควายเด้อครับเด้อปุ๋ยเคมีก็บ่ต้องใส่มันดอกถ้าสมมุติว่าข่าเฮายังบ่เป็นหยังถ้าใบสดใบเขียวแบบนี้ก็คือ บ่จำเป็นต้องใส่เลยครับ อีกอย่างหนึ่งคือ สิบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าฆ่า มดฆ่าแมงเด้อครับสิบ่ได้ยาฆ่าเชื้อหยังก็แล้วแต่สิบ่ได้ใส่ยาแม้แต่หยดเดียวข่าเกษตรแดงใหญ่ปลูกง่ายใหญ่ไวครับปลูกง่ายใหญ่ไวแต่ว่าใหม่ๆสิก็ถ้ามันติดแล้วมันก็สิช้าแหน่จักหน่อยเฮาสังเกตมันใจร้อนก็ข่าบ่ได้เด้อครับเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นี่มันสิเริ่มแตกหน่อมันก็สิเริ่มแทงหน่อแทงหยังระยะที่มันสิเจริญเติบโตเร็วอีหลีก็คือ3เดือนขึ้นไปครับพี่น้อง สิซัดด้วงๆขึ้นเป็นเมตรเมตรกว่าพุ่นล่ะครับ ถ้าเต็มที่แล้วครับ ปุ๋ยที่ เฮาสิให้คือมีแต่ขี้งัวขี้ควายแต่ว่าอย่าใส่ปุ๋ยขี้ไก่เด็ดขาดพี่น้อง ขี้ไก่ฟาร์มจังซี่ครับเป็นเหตุว่าครับถ้าเฮาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ฟาร์มจังซี่มันสิเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราครับ ถ้าเป็นเชื้อรามันสิลงหัวลงลำลงหยังแล้วก็คือว่าข่าเฮาก็สิซ้ำข่าตายนั่นแหละครับพี่น้องถ้าเป็นเชื้อราแล้ว คือว่าเอาคืนยากถึงว่าเฮาสิเอาคืนได้มันก็เป็นแนวใหม่คือเก่าก็มันก็สิช้าคือเก่าก็สิบ่งามครับ ถึงว่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็สิบ่งามคือเก่า อันดับแรกก็คือจำไว้ดีๆครับพี่น้องอย่าใส่ปุ๋ยขี้ไก่เด็ดขาด ปุ๋ยขี้ไก่นี่มันก็สิดีสำหรับอย่างอื่นอาจสิเป็นดีก็สำหรับบักพริกบักพายหรือว่าใส่กับอย่างอื่นนี่ดีอาจสิดีแต่ว่าสำหรับข่านี่ห้ามเด็ดขาดครับพี่น้อง อย่าเอามาใส่ ศัตรูของข่านี่ก็คือบ่มีหยังเลยแหละครับพี่น้องก็สิมีแน่นี่ครับมีแน่เฮาต้องตรวจตาเบิ่งดีๆระยะใหม่ๆจังซี่ครับค่าเทียมมันมีหนอนก่อ หนอนก่อมันสิเจาะอยู่ในลำเด้ครับหนอนก่อมันสิเป็นขัวอยู่ลำเฮาก็เบิ่งเอาครับพี่น้องถ้ามีล่ะตัดถิ่มเลยนะครับเด้อ ตัดถิ่มบ่ต้องใช้ยาเพราะว่าหนอนก่อมันสิซ่อนใส่เข้าไปในลำพุ่นถึงว่าเฮาพ่นยาจังซี่ก็บ่มีความสามารถสิฆ่ามันได้หรอกครับพี่น้องตัดแล้วก็เอาไปถิ่มหม้องอื่นหรือว่าเฮาสิปอกแล้วนำฆ่าเลยครับอยู่ในหั้นในลำนั่นแหละครับ ส่วนมากก็สิบ่พ้อดอกครับปัญหาก็มีแค่นั้นอย่างอื่นบ่มีซะเลยครับพี่น้องเชื้อโรคอย่างอื่นสิบ่มีเด้อครับข่านี่ครับ ปลูกเที่ยเดียวก็แล้วเลยเด้อครับพี่น้องข่านี่ ปลูกเที่ยเดียวครั้งเดียวก็แล้วเลยครับ คือว่า ถ้าเราอยากโละใหม่จังซี่ก็3 ปี4 ปีก็จั่งโละก็ได้เพราะว่าถ้ามันแก่มาแล้วมันอาจสิแทงหน่อแตกหน่อยากหน่อก็อาจสิน้อยจังซี่ก็เราก็โละใหม่เราก็จะเอาข่าเรานี่แหละครับพี่น้องเอาข่าเรานี่แหละครับไปปลูกใหม่ขยายพันธุ์ใหม่จังซี่ครับซื้อเที่ยเดียวก็แล้วเลยครับพี่น้องมีแต่เราสิขายแล้วก็ขยายพันธุ์ของเราไปเรื่อยๆขายทั้งหน่อขายทั้งพันธุ์ก็ได้ครับพี่น้อง ถึงว่าเราสิเอาไปแค่กล่องเดียว30หลุมจังซี่ครับถ้าสมมุติว่าเราปลูกได้แล้ว30ก่อใหญ่ๆจังซี่ครับขยายพันธุ์บ่แม่นได้น้อยๆเด้ครับพี่น้อง30หลุมนี่ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็ดูแลรักษาให้มันดีๆครับพี่น้อง การดูแลรักษาปัจจัยสำคัญอีหลีก็คือน้ำนะครับพี่น้อง ให้น้ำเด้อครับเด้ออย่าให้มันแห้ง ถ้าอยากให้มันเจริญเติบโตไวถ้าอยากให้มันงามคือจังพี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือปัจจัยใหญ่ก็คือน้ำครับพี่น้อง รองลงมาก็คือขี้งัวขี้ควายครับมีปุ๋ยคอกถ้าพี่น้องมีแกบเด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็นแกบดำบ่ว่าสิเป็นแกบขาวครับ โห้ยลงไปเลยครับเอาใส่ลงไปโลดครับใส่หลายเท่าใดยิ่งดีครับมันจั่งสิดินมันจั่งสิร่วนซุย สภาพดินใดก็ปลูกได้เด้อครับพี่น้องข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับบ่ว่าสิเป็นดินเหนียวดินลูกรังดินทรายล้วนดินใดก็แล้วแต่ครับขอแต่ว่าให้เฮามีน้ำหดเพราะว่าข่านี่มันสิปรับได้ทุกสภาพอากาศสภาพดินครับ ทนต่อแล้งครับทนต่อแล้ง ครับแต่ว่าขอเพียงแต่ว่าคันเฮาอยากให้มันแตกหน่อก่อใหญ่ไว้ให้หน่อใหญ่หน่ออวบจั่งซี้ก็ใส่ขี้งัวขี้ควายแล้วก็น้ำครับปัจจัยใหญ่คือหดน้ำให้มันชุ่มมันชื้นอยู่ตลอดถ้ามีฟางเด้อครับพี่น้องถ้ามีฟางให้ฟางกบให้ฟางกบเอาครับกบเพราะหยังว่าที่ให้รักษาความชื้นแล้วก็มันสิคุ้มหญ้าครับคุ้มหญ้าคือจั่งพี่น้องเห็นอยู่นี่ครับฟางกบแล้วก็หญ้าก็สิบ่เกิดเลยครับสิบ่ได้เที่ยวมาเสียหญ้าคือจั่งหญ้ามันหญ้าบักพริกเด้อครับอันนี้ครับเที่ยเดียวแล้วเลยครับพี่น้อง เที่ยเดียวแล้วเลยถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อ0630244651ครับพี่น้อง 0630244651ครับพี่น้องโทรเข้ามาจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับเด้อ จัดส่งให้ได้ทั่วพี่น้องให้ทั่วประเทศครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอยู่ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกส่งได้หมดครับพี่น้อง ครับส่งให้ได้หมดครับเก็บปลายทางครับกล่องละ1,000 บาท10 30หลุมครับ30หลุมปลูก